ถึงเวียดนามแล้วครับ ใครว่ามาเวียดนามไม่เจอหมาครับ <laughs> นี่ครับหมาครับ หมาเวียดนามครับ ใครบอกว่ามาเวียดนามแล้ว หมาโดนกินหมดครับ ที่ผมจะพูดไม่ได้เป็นเรื่องสุนัขหรือหมาที่เวียดนามนะครับ จะ พูดในเรื่องของการแลกเปลี่ยนครับฮาตัมครับ ที่นี่คือที่แลกเปลี่ยนเงินที่ดีที่สุดผมใช้คำนี้ ดีที่สุดในเวียดนามครับ แล้วก็ ชัดเจนไม่โกง แบงค์จริง เรทดี เนี่ยผมแลก 2,000 ครับ 2,000 ผมได้มา 1,372,000 ดองครับ นี่คือยอด ใน ช่วงปลายเดือนเมษาปี 2566 ครับ ก็คือเหมือนกับ 1,000 ดองเท่ากับ 1.50 บาทหรือเปล่า ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ก็ลองดูครับ มาที่นี่search Google ก็ได้ฮาตัมครับ ปกติเนี่ยเราจะมาช้อปปิ้งตลาดนี้อยู่แล้วนะครับครัวเตเนี่ยครัวใจอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ตลาดเนี้ย ซึ่งเราก็สามารถมาแลกเงินได้ที่นี่ครับ สังเกตดูคนเยอะมาก เรทดีมากครับ โอ้หมาหลายตัวเลยครับ ก็เป็นข้อมูลหนึ่งครับ